เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาหรือยัง ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ The Sun พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุน้ำ เป็นคนที่มีเหตุผล มีความตั้งใจ มีความชัดเจน มีความพร้อมที่จะสร้างครอบครัว แต่สถานะความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ คุณมีความหวั่นไหว มีความคิดมาก บางทีอาจจะทะเลาะกับตัวเองด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ หรือบางทีคนรอบข้างคนรอบตัวของคุณอาจจะไม่เห็นด้วยกับการที่คุณคบเขาก็ได้ มีปัญหามีประเด็นเกิดขึ้น แล้วทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวไม่แน่ใจคิดมากอยากได้ความชัดเจน พลังงานของคุณเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่คลุมเครืออยู่แล้ว ชอบอะไรที่ชัดๆเคลียร์ๆ พลังงานในตอนนี้เหมือนกับพยายามที่จะหาคำตอบในความคลุมเครือนั้นนั่นเองนะคะ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์คุณอยากชัดเจน แต่สถานะที่มีอยู่ในตอนนี้ น่าจะยังไม่ชัดเจนแล้วคุณอยากได้คำตอบนะคะ คุณไม่อยากอยู่ในสถานการณ์นี้ ยาวนานไปกว่านี้นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่อยู่ในใจของคุณเขาคือใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย ขอพลังงานของเขาคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แฮงแมนพลังงานของคนธาตุน้ำ ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมสิบดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดินคนธาตุน้ำคนธาตุลม จริงๆคนคนนี้ก็เป็นคนที่มีความจริงใจรักใครรักจริงนะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวงคนหนึ่ง แต่ว่าเขาอาจจะเคยผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับความรักมาก่อน ไม่อยากจะด่วนตัดสินใจ ไม่อยากจะเร่งรีบ ไม่อยากจะเร่งร้อน รีบร้อนนะคะ อยากได้ความชัวร์ อยากได้ความมั่นใจ อยากได้ความชัดเจน เป็นคนที่รักใครรักจริง รักเดียวใจเดียวด้วยนะคะ รักใครก็อยากจะมอบชีวิตให้ มอบหัวใจให้นั่นเอง แต่ว่าระหว่างคุณกับเขามีความคลาคาซัง เพราะว่าเขายังไม่แน่ใจ ยังไม่มั่นใจในหัวใจของคุณนั่นเอง พลังงานของเขายังคงมีความกลัวนะคะ กลัวคุณจะมีคนอื่น กลัวว่าคุณไม่ได้มีแค่เขาเพียงคนเดียวในหัวใจนั่นเองนะคะ พลังงานเหมือนกับว่าเขารู้สึกหึงหวง เขายังไม่กล้าที่จะไว้ใจวางใจ เขายังกลัวว่าเขาจะกลับไปเจ็บแบบเดิมนั่นเองนะคะ ความคิดมากของเขา แฮงแมนของเขา แม้เขาไม่มั่นใจแต่เขาก็ไม่ได้ปล่อยมือหรือว่าเขาไม่ได้ไปไหน เขาก็ยังคงอยู่ตรงนี้ที่เดิม รอคอยความสัมพันธ์ รอคอยความรู้สึก รอคอยความมั่นใจที่มากกว่านี้ อาจจะต้องอาศัยระยะเวลานั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วเขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วหรือยังนะคะ เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วหรือยังในตอนนี้นะคะ คนที่คุณคบด้วยคุยด้วยหากว่าสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คุณอยากชัดเจนแต่เขาดูกล้าๆกลัวๆก้าวๆถอยๆแล้วก็คุณไม่แน่ใจว่าเขาคิดเขารู้สึกยังไงนะคะ เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาหรือยัง ความจริงใจนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่อยู่แล้ว แล้วเขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ โอกาสนะคะ รู้สึกพิเศษ พิเศษมากๆ พิเศษกว่าคนอื่นนะคะ ความกังวล ความไม่ชัด ความไม่เคลียร์นะคะ ไม่แน่ใจในอนาคต มีความกลัวอยู่ แต่กลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ มีความกังวล กลัวจะกลับไปเจ็บแบบเดิมนะคะ บางทีหากว่าคุณอยากชัดเจนกับเขา พลังงานของคนคนนี้คุณต้องทำให้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ หรือพูดอะไรที่แบบชัดๆตรงๆไปเลยว่าคุณต้องการอะไร คุณอยากรู้อะไรนั่นเองนะคะ The Chariot นะคะ อยากเรียนรู้ อยากมั่นใจ อยากแน่ใจ อยากให้คุณรู้จักตัวตนของเขา ในขณะเดียวกันอยากรู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณเช่นกัน แล้วก็เหมือนกับพูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกันว่าระหว่างคุณกับเขานะคะ ในความเป็นจริงที่แบบผ่านพ้นช่วงโปรโมชั่น พวกช่วง In Love แล้ว การเป็นตัวคุณนะคะ กับการเป็นตัวเขาสามารถเข้าใจกันได้ดีมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ หรือว่าหากว่าพบเจอปัญหาอุปสรรค พบเจออะไรที่ไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่ พร้อมจะเข้าใจกันไหม พร้อมจะรับฟังกันไหม พร้อมจะสู้ไปด้วยกันอีกไหม จริงๆเขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่แล้ว เขาแค่รอคอยเวลาที่จะชัดเจน แล้วก็รอคอยเวลาที่จะมั่นใจมากกว่านี้อีกหน่อยแค่นั้นเอง พลังงานของการรอคอยเฝ้าคอยแล้วก็มีความหวัง เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ แต่ตอนนี้ที่เขาไม่มั่นใจเพราะว่าเขาอยากได้ความชัดเจนกับคุณมากกว่านี้นั่นเองนะคะ หากว่าคุณรักเขา คุณอยากชัดเจนกับเขา คุณอยากรู้ว่าเขาคิดกับคุณยังไง เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ แต่เขาอาจจะเคยมีแผลเกี่ยวกับความรักครั้งก่อนมานั่นเองนะคะ เขาจึงอยากได้ความชัดเจนจากคุณ หรือว่าอยากได้ความมั่นใจจากคุณมากกว่านี้นั่นเอง บางทีอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาอีกหน่อยพิสูจน์ตัวคุณนะคะ ว่าคุณรู้สึกกับเขายังไง ให้เขาได้มั่นใจว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะไม่ทอดทิ้งเขา คุณจะสู้ไปด้วยกันกับเขา รับฟังกันและกันพูดคุยเปิดใจกันแชร์กันในทุกเรื่องไม่มีความลับต่อกัน หากว่าคุณสามารถทลายกำแพงความกลัวที่มีอยู่ในหัวใจของเขาได้ คุณก็จะได้เห็นว่าความรู้สึกของเขาความรักของเขาเป็นของคุณตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองนะคะ ตอนนี้เขามีแค่ความกลัวที่เป็นเหมือนกำแพงนะคะ ที่ทำให้เขากล้าๆกลัวๆที่จะก้าวขึ้นไปอีก step หนึ่งในความสัมพันธ์กับคุณ แต่ว่าภายใต้ความกลัวหรือว่าเบื้องหลังความกลัวที่เขาแสดงออกมา หัวใจของเขาเป็นของคุณตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองนะคะ ตั้งแต่ที่เขาเปิดใจคบเปิดใจคุยกับคุณแล้วนั่นเองนะคะ